พี่น้องเอ๋ย ครั้งที่ 3 แล้วนะครับ น้ำท่วมนา ดูสิพี่น้อง ดู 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 โน่น น้ำท่วมนาครับ นี่ตรงนี้ก็นี่จะท่วมแล้วครับ ตรงนี้ก็นี่ เห็นไหม น้ำ มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหม มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยครับ นี่ครั้งที่ 3 ในรอบปีนี้นะครับ น้ำท่วมนะครับ ท่วมมาครั้งที่ 3 สามครั้งแล้ว สามครั้งแล้วนี่ น้ำที่น้ำท่วมนี่ ดูเลยครับ นู่น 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 น้ำอยู่ไกลๆ นู่นแหละ โน่น น้ำนู่น นู่น นู่น ดูครับ น้ำนี่ใกล้ๆ นี่ก็จ่อขึ้นมาตรงนี้แล้วนี่ จ่อขึ้นมาตรงนี้แล้ว นี่แหละครับ โอ้ย เนาะ เทิงทำทั้งสวนทำทั้งนา แต่น้ำท่วมนา <laughs> เฮ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย ดู ดู ดูครับ ดู ดู ดูโน่นครับ ดูเลย โอ้โห วันนี้ฝนไม่ตกหรอกวันนี้นั่น แต่เมื่อคืนวานนี้ โอ้ มันตกหนักตกแรง มันก็เลยลงมาไม่ได้ ก็ลงมาวันนี้ก็มาดู โอ้โห นะครับ ท่วม ท่วมหมดแล้วทุ่งนาตรงนี้ ตรงนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ ตรงนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้จะท่วมแล้วนี่ ท่วมไปหมดแล้วแถวนี้ นู่น ดูไป ดูไกลๆ เลยครับ ดูไกลๆ ดูไกลๆ เลยครับ ดูไกลๆ ดูไกลๆ เลย พี่น้อง ดูไกลๆ นู่น ดู ดูเลยครับ ดู ดูนะครับ ดู พี่น้องเอ๋ย นา น้ำท่วมแล้วครับ น้ำท่วมแล้ว ปีนี้นี่ ในรอบปีนี้เนี่ย สามครั้งเนี่ย ครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้ว จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จะรอดหรือเปล่านะครับ ข้าวนี่จะรอดไหม <laughs> ดูเลยครับพี่น้อง มันจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าน้ำลดลงไป เดี๋ยวตู้ลายก็จะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ ถ่ายภาพให้ดูอีกครับ วันนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องได้ดูแล้วถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับตู้ลายคนทำสวนทำนาด้วยนะครับ